สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและก็ FC ที่คิดถึงทุกท่านครับพี่น้อง สำหรับวันนี้นะครับ ช่องหมอลำเทิ่งมีโอกาสได้ถ่ายทำการขุดสระนะครับในโครงการโคกหนองนา ของลูกสาวครับอังสุมาลิน เขาอยากได้สระ เดี๋ยวก่อนจะไปดูเดี๋ยว ให้ชมแพะนิดนึงอยู่ไกลนะครับอยู่ไกล ให้พี่น้องมาดูการขุดสระการ ทำเป็นบ่อนะครับ โอ้ไม่รู้จะขึ้นยังไงเดี๋ยวมันเละอยู่ เดี๋ยวหาที่ขึ้นก่อน อันนี้มัน จกสาย่ามหน้าพี่น้องจกสาย่ามหน้านี่รู้สึกว่า หน้ามันหงแล้วโอ้ เดี๋ยวให้ขึ้นมาคู่สากันพี่น้อง ขึ้นมาคู่สา ตอนนี้เขากำลัง ทำไปให้มันเหมือน อะไรนะ มันเป็นสระ กลมๆนะครับสระกลมไม่ใช่ สระเหลี่ยมอันนี้เป็นโครงการ เป็นโครงการโคกหนองนานะครับมันจะมีสองบ่อ มีสองบ่อมีคลองไส้ไก่นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดู ขั้นตอนแรก อันนี้เป็นขั้นตอนแรก เป็นสระตัวแรก สระตัวแรก ท่านผู้ชมก็ดู เป็นวงกลม เป็นวงกลม หลังจากขุดสระแล้วก็จะมีการ ทำขอบ คือดิน ที่ขุดมาวางนะครับที่ขุดมาวาง ก็จะแปลงให้มันเป็น เหมือนกับถนนให้รถวิ่งได้ เดี๋ยวจะลงไป คิดว่าเสียงมันคงดังไม่มากนะครับ ไม่แรงเกินไปเนาะ พอได้ยินเสียงภาคพอได้ยินเสียงคุยนะครับ อุ้ยเดี๋ยวระวังระวังเดี๋ยวลื่น นะครับ ท่านผู้ชมได้ดู อันนี้ทำมา นี่นะครับ แล้วก็จะเอารถมาเกลี่ยดิน ให้มันเป็นรูปถนนทีนี้ให้มันเป็นรูปถนน รถวิ่งได้ ให้รถวิ่งได้นะครับ อย่างน้อยก็ เข้าออกแบบสบายสบายอันนี้ เป็นการขุด อันนี้เป็นการขุดเป็นสระนะครับ มันจะเป็นบ่อวงกลม เป็นบ่อวงกลม อันนี้ยังไม่ความลึกยังไม่พอนะ ความลึกอยู่ประมาณ ลึกตัวนี้ประมาณ5 เมตร อันนี้ลึกประมาณ5 เมตร บ่อนั้นอาจจะนะครับอาจจะเป็น4 เมตร ยังไม่อันนี้อยู่เดี๋ยวต้องไปดู ไม่ต้องไปดูนะครับ ไปดูที่เขาปักไว้ เดี๋ยว อันนี้เป็นป่าหญ้านะครับ หญ้า ปล่อยให้แพะกินแพะมันไม่ยอมกิน มันก็เดินผ่านไปเดินผ่านมาเดินผ่านไปเดินผ่านมามันมีน้ำมันไม่ลง เนี่ยที่เขาตอก ตีไม้ให้ทำเป็นหลัก อันนี้ตรงนี้นี่ ที่มีที่เอาถุงพลาสติกใส่ขาวๆเนี่ย ครับเนี่ย เอาถุงพลาสติกใส่ขาวๆอันนี้อีกบ่อหนึ่ง อันนี้ก็เป็นบ่อหนึ่งนะครับ มันจะมีสองบ่อแล้วก็จะมีคลองไส้ไก่ ก็จะมีคลองไส้ไก่ออกไป ผมคิดว่าคลองไส้ไก่มันอาจจะมาตรงนี้ นะครับอาจจะมาตรงนี้ แถวนี้ คือ เขาขอเนื้อที่อยู่ประมาณ1 ไร่ แต่ ที่ตรงนี้มันอยู่ประมาณ1 ไร่กับอีก2 งาน ถ้าเลยไม่เป็นไรเขาบอก ถ้าเลยไร่ไม่เป็นไรแต่ต้องให้คิวดินมันอยู่ที่เขากำหนดนะครับ แต่คิวดิน ก็จะให้มันอยู่ที่เขากำหนด เป็นคลองไส้ไก่นี่ประมาณ คลองไส้ไก่นี่ประมาณ77 เมตร ก็ไม่รู้ว่ามันจะไปถึงไหนนะครับ คลองไส้ไก่ก็อาจจะมาแถวนี้ มาแถวที่ ผมยืนอยู่นะครับ ก็อาจจะมาแถวนี้นะครับ ของไส้ไก่ แต่แถวนี้ผมคิดว่าจะเอา ไว้ทำเป็นคอกแพะ อาจจะทำเป็นคอกแพะ จะให้ท่านผู้ชมได้ดู ให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน แบบเขาขุดหน้าดินก่อนเนาะ พอดีล้วงหน้าดินขึ้นมาเป็นลูกลัง มันจะมีทั้งลูกลัง มันจะมีทั้งลูกลังมีทั้งดินเหนียวนะครับช่วงแรก ช่วงต่อไปมันก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าหินดาน เสียงรถมันดังนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามออกให้ห่างๆออกให้ห่างๆแต่ตอนนี้ผมจะ เดินออกมาให้ มันไม่มีที่หลบนะครับก็จะหลบไปทางนี้ก่อนท่านผู้ชมก็อาจจะได้ยินเสียงรถ มันอาจจะดังนะครับมันอาจจะดังหน่อย ดังนิดหนึ่งนะ เสียงรถดัง กำลังขุดอยู่นะครับ อาจจะดังนิดนึงนะครับ ดัง นิดๆหน่อยๆก็ต้องประทานอภัยเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่า ถ้า ไม่ให้ได้ยินเสียงก็ไม่ได้ ไม่ได้ยินเสียงก็ไม่ได้เพราะว่ามันต้องได้ยินเสียง รอดูว่าเขาจะทำแบบไหน เขาจะทำแบบไหนนะครับ คือ ตามจริงแล้ว ก็ไม่อยากรบกวนที่ไม่อยากจะสั่งบอกว่าให้ทำแบบนั้นให้ทำแบบนี้เพราะว่ามัน ถ้าบอกไปแล้วก็กลัวมันจะไม่ผ่าน ถึงยังไงก็ต้องให้มันอยู่ในโครงการของเขา ถ้าเราไม่พอใจเราก็ต้องไปจ้างรถแมคโคร มาทำต่ออีกนะครับ ตรงนี้ ต้องทำให้เป็นรูปเป็นร่างก่อน ทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างไม่รู้เขาจะทำแบบไหนไม่รู้จะทำอะไรแบบ จะให้มันผ่านไปได้ยังไงนะครับผมก็ยังดูแบบไม่ออก เขาก็ทำให้มันอยู่ในขอบในข่ายในแบบของเขานะครับการขุด ความลึกเขาบอก5 เมตร5 เมตรก็ไม่รู้มันจะได้5 เมตรหรือได้เท่าไหร่อ่ะ ได้เท่าไหร่ก็เอานะ ตอนนี้รถมันกำลังจะวิ่งลง อันนี้ลงไปในบ่อเลย เสียงรถมันก็อาจจะดังหน่อยนะครับ เพราะว่า ถ้าถ่ายไกลมันก็ไม่ ภาพออกมามันไม่สวยนะครับ ผมก็เลยเอามาถ่ายใกล้ๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน ถ้าใกล้เกินไปเสียงรถมันก็ดังมากครับ ทีนี้ก็ ท่านผู้ชมก็จะเบื่อหน่ายกับเสียงรถนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปก่อน ครับเดี๋ยวนะ ขึ้นไปบนสระก่อน นี่แหละวิธีเขาทำ ไม่รู้มันจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ ออกมาในรูปแบบไหนก็รับหมดเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้จ่ายตังค์ แต่ต้อง ผลลัพธ์ออกมาก็ให้มันดีหน่อยก็พอ ถ้ามัน ไม่ค่อยดีมันก็ จะเสียที่เปล่า แต่เขาบอกเขาจะทำให้ดีที่สุดนะครับ เขาบอกว่าเดี๋ยวจะพยายามทำให้ดีที่สุด สิพยายามเฮ็ดให้มันดีๆว่าซั่นนะครับเพราะว่าผมก็ เป็นแค่เจ้าของที่ ไปเว้าหลายก็บ่ได้นะครับ มันสิบ่ถูกใจเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดให้บ่งาม อันนี้ รีวิว รอบสระหน่วยนี้นะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน เดี๋ยวบัดนี้ก่อนสิจบคลิปผมสิพาท่านไปเบิ่ง แพะ ซะก่อนเดี๋ยวEP ต่อไปผมก็สิถ่ายกะว่าเพิ่น ขุดสระหน่วยนี้แล้วนะครับ ขุดสระลูกนี้เสร็จ ไปทำบ่อต่อไปเดี๋ยวผมจะมารีวิวต่อไปอีกนะครับตอนนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูแพะ นะครับ เดี๋ยวจะโอ้ยลงยาก เขายังไม่ได้ ปรับแต่งอยู่นะครับก็ไปยากหน่อย นี่ดูท่านผู้ชมดู ผมขึ้นผมลงดูเนี่ย เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูแพะก่อนจะจบคลิปเนาะ ถ้าทำเป็นคลิปยาวไปมันก็ ท่านผู้ชมก็จะเบื่อหน่ายนะครับ อันนี้แพะมันกำลังเริ่มหากินหญ้าอยู่นะครับ อันนี้พ่อพันธุ์ ชื่อว่าเลวัต ท่านผู้ชมดูพ่อพันธุ์ อยากไม่เห็นกล้องแล้วอยากดูกล้อง ไอ้พ่อพันธุ์นี้ชอบเจ้าของ เห็นเจ้าของมาก็จะอยากจะเดินมาหา ชอบหยอกชอบล้อเล่นนะครับ นี่ ท่านผู้ชมดูตอนนี้ออกหากิน มานี่ลูกเร็ว เห็นไหม อันนี้เป็นแม่ท้องนะครับเดี๋ยวก็จะออกแล้วนี่ อันนี้ท้องใหญ่ มีอยู่12แม่ มันจะมีท้องอยู่10แม่นะครับมีท้องอยู่จะท้องโตๆ อันนี้ก็จะคลอดประมาณเดือนเนี้ยเดือนหน้าเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็เดือนหน้าก็จะคลอดแล้ว ท่านผู้ชมดู มีทั้งหมด14ตัว ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งลูกไม่ต้องวิ่ง มันตื่นเสียงรถกลัวรถ พวกนี้กลัว เดี๋ยวกลัวโน่นเดี๋ยวกลัวนี่ได้ยินเสียงดังๆไม่ได้ จะวิ่งอย่างเดียว จะวิ่งอย่างเดียวนะครับ ได้ยินเสียงกระแทกไอ้แมคโครเขาทำเป็นเสียงกระแทกเขาก็ แพะก็ตื่นจะวิ่ง หนีอย่างเดียว พี่น้องเบิ่งการ หากินหญ้าของมัน เนี่ยการหากินหญ้าของมัน หากินไปคันตัวหนึ่งพาไปแล้วก็สิไปนำกันตลอดเลยพี่น้อง คันตัวหนึ่งพาย่างก็มีแต่สิย่างอย่างเดียว มีแต่สิแล่นอย่างเดียวมีแต่อยากไป ครับเพิ่นตื่นเสียงรถ พี่น้องเบิ่ง คลิปหมอลำเทิงแล้วพี่น้องก็บ่ถือใจ ก็สามารถสิคอมเมนต์มาบอกนำเด้อพี่น้อง คอมเมนต์มาบอกนำแน่จะสิว่าเบิ่งแล้วก็แล้วไปนะครับมาบอกว่า อยากเบิ่งคลิปแนวนั้นอยากเบิ่งคลิปแนวนี้ มื้อนี้ผมรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งกัน2อย่างเลยพี่น้องนี่เบิ่งรถแมคโครจก โคกหนองนาแล้วก็มาเบิ่งแพะต่อเนาะ นี่เบิ่งแพะกินหญ้า เกี่ยวกับแพะกับพี่น้องต้องการอยากเลี้ยงกะ เพิ่นก็มีแม่พันธุ์จำหน่ายนะครับอังสุมาลินฟาร์มแพะ เดี๋ยวผมสิไปถ่ายหน้าป้ายฟาร์มให้เบิ่ง โอ้ ซุ่มหนึ่งผันไล่ไก่บัดนี้ <laughs> โอ้เสียงรถแมคโคร ตอกดังพี่น้อง เสียงรถแมคโคร เดี๋ยว ผมสิมารีวิว ป้ายแพะ อันนี้เป็นป้าย ตัวนี้เป็นป้ายชื่อฟาร์ม เป็นป้ายชื่อฟาร์ม อังสุมาลินฟาร์มแพะ นี่ครับ อังสุมาลินฟาร์มแพะ อันนี้คือเบอร์โทร พี่น้องต้องการอยากปรึกษาเพิ่น เพิ่นเป็น บอกง่ายๆว่าเพิ่นเรียนมาทั้ง สัตวศาสตร์นะครับ พี่น้องต้องการอยาก ปรึกษาเพิ่นเรื่องแพะเรื่องสัตว์นี่ก็สามารถที่ปรึกษาเพิ่นได้ เบอร์ที่2เลยพี่น้องเบอร์061เป็นเบอร์ของเพิ่นเองนะครับ ครับพี่น้องเบิ่งคลิปนี้มาครับพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ ให้กับคลิปหมอลำเทิง หมอลำเทิงครับพี่น้อง พี่น้องอยู่ดีมีแห้งความเจ็บจะได้ความไข้จะมี พี่น้องนอนรับก็ให้ได้เงินหมื่นเด้อพี่น้องนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนแบนมือไปให้ก็ได้แก้วคาล้านพี่น้องออกจากบ้านก็ให้มีผู้เบิ่งผู้แย่ง ให้พี่น้องมีแต่คำว่าลำลำเรื่อยๆครับพี่น้องไม่มีทุกข์ไม่มีจนนะพี่น้องนะครับพี่น้องสวัสดีครับ